คลิป นี่ก็เป็น Free Fire เซิร์ฟอินอินอินโดอินโดอินโดไม่ใช่
ไปตรงนั้น
มั้ง ถูกนะ
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
มา
First blood. Triple kill.
สอง
ช่วยด้วย
พูดมากน้อง
ขอบคุณนะ
น้องชายน้องชายไม่พูดมาก พี่ชายไม่ชุบคนแล้วนะ
ของอยู่นี่ ไปตรงนั้น
เอาจริงละเอาจริงละไม่ติดเล่นละ
ของอยู่นะ ขอบคุณนะ
First blood. Triple kill.
แม่งเจาะไอ้วอลแน่ๆ เสร็จละ คุณหน่อยเองบอลอดแน่ๆ ตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึง
ขอบคุณนะ
พี่ชายทำหน้าตาแบบนั้นนะมันเป็นไรบ้างพี่ชาย
ของอยู่นี่
เดี๋ยวผม
ของอยู่นี่ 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 ของอยู่นี่
ความจริงผม
ของอยู่นี่
เอาให้ติดท็อปซองพวงของซีซีเนาะก็จะเน้นเล่นซองพวง
ขอบคุณนะ ตามมา
First blood. Double kill.
แตกหัวแตกหัวเลย ตาแรกผ่านไป ไว้เหมือนโกหก ขึ้นฟิวขึ้นขึ้นโกแล้วเราจะขึ้นแดงให้ได้นะครับผม เส้นทางสู่ฮีโรอีก เริ่มขึ้นณบัดนี้ อะไรพี่ชาย ตาที่สอง ลุยกัน ไปกันเลย ตัดไปตอนนี้เริ่มเกมเลย เริ่มเกมแล้วนะครับ <coughs> เริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อย ลุยกัน หนุ่มน้อยเองบ่รับแน่หนุ่มน้อย
ตรงนั้น
หนุ่มน้อย โห ยิงเข้าสองหัว แล้วก็ตึงปืน
First blood.
ตึง ตึงเกินโอ้โหนี่ ใช่ก็ตึงเกินนะ แหมอายก็ เป็นบ้าปะ บ้าหรือเปล่ากูเนี่ย อยากได้ซองควงผมจะ มันต้องมาดู
เปิดไมค์หน่อย
ต้องดูที่ปืนด้วยว่าเป็นอะไร ไปไหมนะ เราเล่นแบบ ประมาณสองตาดิอย่าตาย ก็เลยอยากดันแต้ม เอ็ม ห้าร้อยใช่ไหมนะ เอาแตกหนึ่งน้องชาย
First blood. Double kill.
อ้ายแหมอ้ายก็ แหมอ้ายก็เนาะ อุ๊ย อ๋อไม่ใช่
Triple kill.
อ้ายก็นะ อ้ายแหม อ้ายก็ อยากได้ท่าว่ะ ไอดีนี้มันไม่ค่อยไอดีนี้เราไม่ค่อยออนนะ อืม
ของอยู่นี่อยู่นี่
ของอยู่นี่
โอ้ แหมอ้ายก็ก็อ้ายก็อ้ายก็แหม แหมอ้ายก็อ้ายก็โอ้ อืม เราจะไม่หยุดสถิติการเป็น เอ็ม วี พี เว้ย อ้าย แหม อ้ายก็ อ่า
ขอของหน่อย
First blood. ขอบคุณนะ
อืม ยิงตัวเอง
Double kill. Double kill.
อืม โอ้ย แหมอ้ายก็อ้ายก็อ้ายก็อ้ายอ้ายก็โอ้ยเหรอ <coughs> เราไม่ค่อยสบายนะ ไม่ค่อยสบายมันมันไม่สบายมาไม่กี่วันนี่แหละ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปแบบสม่ำเสมอนะ เพราะไม่รู้ไม่รู้จะลงคลิปอะไรดีแล้วแบบ เราชิวๆแล้วไง อืม เราไม่ได้จริงจังอะไรมากอะ เราจะกำจัดกล่องของขวัญออกไปนะ เผื่อมัน อยู่หลังอะ
ขอของหน่อย
แหม อ้ายก็
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
อ้าวจบเกมแล้วเหรอเนี่ย ก็ แหมอ้ายก็อุยา อายาเฉยเฉย แหมอ้ายก็ โอ้กระนะครับผมก็ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่อยากดูต่อก็รอพรุ่งนี้นะครับผม ใช่ครับจบคลิปแล้วเพียงเท่านี้ ขี้เกียจถ่ายต่อแล้วเดี๋ยวผมมาถ่ายพรุ่งนี้ต่อนะครับก็บ้าแล้วใช่ใช่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ my god อะไรครับเนี่ย บ้าไปแล้วเราก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายจุกรู